สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ภูมิอยู่ที่ไหน อเล็กซานเดอร์อยู่ที่
ไทยแลนด์
แล้ววันนี้จะไปทำอะไร
ตัดผม
จะไปตัดผมเนาะ จะไปตัดผมยาวมาก
นี่
ไหนดูสิ โอ้ย ผมยาวแล้ว
อืมเอาอะ
เดี๋ยวแม่เจยจะพาไปตัดผมเนาะ ไปตัดผมในตลาดบ้านเรา
อืมครับผม
อันนี้เป็นดอกไม้ของคุณยาย ยายนางปลูกดอกไม้ ปลูกใบไม้ ไม้ดอก ไม้ใบ มีแต่ไม้ใบค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังฮิตเนาะจ้ะ ไม้ด่าง ไม้ด่าง ของคุณยายค่ะ เราปลูกไว้ พื้นที่มีหน่อยค่ะ ก็ใส่ปลูกไปตามพื้นที่ที่เฮามีแหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปที่ร้านตัดผมกันเลยเนาะ
ครับผม
ไปตามมาเลยครับ อยู่นี่เหรองั้น ไม่ต้องไปกับน้องหรอก ถ่ายอยู่นี่มันห่อน จะไปไหนครับผม
ตัดผม
ตัดผม
อ๋อ
ห่อนแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวยายไม่ไม่ไม่ยายจะจะ
แต่ว่ามื้อนี้ไข้อยู่จ้ะ มื้อนี้เป็นครึมๆ
เดี๋ยว ยายจะทำให้แล้วยายจะถ่ายรูปไว้ตอนที่
เป็นครึมอยู่จ้ะ
บอกให้แม่ด้วย
ฝนตก
ตอนที่พี่ภูมิยังไม่ตัดผม
ตลอดสัปดาห์เลยจ้ะ ตั้งแต่ช่วงเขามากลับมาบ้านจ้ะพี่น้อง
ยายยายจะถ่ายรูปผมยาวไว้
ยายจะถ่ายรูปผมยาวไว้
อืม
นะ
อืมยายทำยายทำ ยายขอยายขอยาย
แม่ใหญ่เพิ่นสิถ่ายรูปก่อนหลานสิตัดผมจ้ะพี่น้อง
เอะ เอะ
เออเห็นยังเออไปวางเลยเดี๋ยวนี้ ไปตอนนั้น นะ
Vilken tycker du ser bäst? Den här eller ทหาร
สวยหมดแหละภูมิใส่ก็โอเคแล้ว อืมเพิ่นถามว่าให้เชฉันใส่หมวกใบนี้หรือใส่ให้ฉันใส่หมวกลายทหาร ใบใดคือเพิ่นว่า
อืม
ทีนี้ไปตัดผมนะทีนี้นะ ไปตลาดกันทีนี้ไปขึ้นรถ สิเด้อขึ้นรถลูก
เอาส่งมาเร็ว
เออเราต้องเอาขับลงไปข้างล่างลูก ยายเอาวีออกไหม
แล้วยายขับให้ ให้ยายขับให้
ไม่
ให้ยายพาไปตลาดไปกับยายไหมล่ะ ไปกับแม่เหรอ
ยายขับให้ไหม
<laughs>
โอ้เหม็นหน้าอาบน้ำ มันอาบน้ำมันบ่
อาบ แปรงฟันพร้อมผุนแล้วเนาะ
เอ้าเหรอ
เดินเข้าไปสิลูกไป
ไปตัดขา
นี่ค่ะ มีคนแนะนำมาค่ะว่าตัด ตัดโมเดิร์นได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตัดผมแล้วแล้วฝนตกค่ำครับพี่น้อง ฝนตกครับผม มานั่ง อ่าพักฝนครับ
มันตกมาลงไป
โอ้ยโอ้ยรั่วรั่ว
มันลงเหนียวเป็นแต่ตั้ง
น้ำหัวน้ำหัว
โอ้
มาร้านหมูค่ะหมูร้านขายตำบักหุ่ง ตลาดก่อยจ้ะมาเศร้าไม่แห้งมาพักฝน
บ่
โอ้ โอ้
<laughs>
ว้าว
เออ
ชอบไหมลูก
ว้าวมันว่ะ
ม่วนหลาย <laughs> โอ้ยฝนตกก็มีแห้งพี่น้องจ้าหลังฝนตกแล้ว
นี่มานี่ให้หญิงถือไว้ให้อ่ะสองมือเลย
เพิ่นย่านแต่ทรงผมมันถือกน้ำ
เออ
เอ้ยพี่ภูมิยังไง
พี่ภูมิเหนื่อย กะนักเนาะเออม่วน
ฉันฝนตกห้ำตัดแล้วแล้วแหม
ไม่นี่ตีใหญ่เพิ่น
แม่นจ้ะ
จ้า
อันเดแม่ใหญ่เพิ่นนั่น
อยากอยู่แม่ใหญ่เหรอ
<laughs>
อันนี้ก็มาน้ำกัน
ใช่จ้ะแม่นจ้ะไปอยู่พุ่นน้ำกัน
สาว อ่อนซ้อนลูกอ่อนซ้อนหลานบ่ใหญ่
โอ้ยอันซ่อนอยู่คิดฮอดเขาเขาบ่อยู่น้ำโดน
มาคั่วเนาะ
อันอันเอาห่มไปคือเขาเดี๋ยวบัดนี้
ก็สิได้เอาไปคืนเพิ่นตัวเนาะจังจังน้อยพุ่นละ เล่นน้ำได้ทีนี้ที่นี่ย่านน้ำฟงใส่หัวเจ้าของกลางห่มอ้อม
มึงอาบน้ำบ่เนาะบัดนี้สามมื้อมึงอาบบ่เนาะพวกผมมึงสิเปลี่ยน
นะ แต่อยู่นี่ก็ย่านจะน้ำกระเด็นใส่แหม
อย่าไปเฮ็ดมันสิย่อยใส่เจ้าของกันแหม
ยายว่าอย่าเล่นน้ำมามามาไม่เล่นลงมา
นี่สิเห็น
โอ้โห อืมมันซ่อนหลานเพิ่นเนาะ
เจ้าเราย่านย่านมา
มันสิเปลี่ยนเลยเห็นบ่น่ะนะ
สิบลูกเท่าไหร่นะสิบ
ยี่สิบบาทลูก
ยี่สิบบาท
คือจะบัดนี้เนาะ
สั่งเป็นสิบยี่สิบสามสิบแล้วยายตักให้เองแหละ
เอาซาลาเปา
หัวสวยหมอกบอก
เงินห้าสิบบาทให้ได้ซาลาเปากับขนมจีบ
ฮะพอเห็นไป
ท่านได้ส่งไปให้ มื้อแลงพุ่นล่ะจั่งสิเบิ่งเทื่อเดียว
มันสิตกลงก่อน
ตายไปแล้ว
ฮะ ถ่ายไว้แล้ว
สิตกจังไหนคนบ่ายก็บ่ได้
อันจะมาจับผมฉันเพิ่นว่า
เดี๋ยวน้ำกินมาเนาะ จะอาบน้ำมาบ่
Men jag skulle hem.
แม่กินส้มตำก่อนแม่หญิงตำส้มตำให้แม่กินอยู่
เอาเอา
กินข้าวมีตังกินข้าว
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มหยังเดี๋ยวนี้
บ่ทันได้กินนี่ยังแม่ภูมิยังไม่ได้กินข้าว
Jo, tårta och
เค้กมันคือเค้กเค้กไม่ใช่ข้าว
fem.
ต้องกินข้าว
Jag har ätit. Men inte ätit mat. Filmar du? Jag vill inte.
ไม่กินข้าวเหรอ กินข้าวไหม
Pinky.
เล่นเกมกินไก่ไหม
อันนี้บ่ต้องออกจากถุงดอกมันสิบ่กรอบเนาะ
กินไก่ไหม ไก่ก็มี
Nej, inte i magen.
โอเคอยากเล่นเกมจ้ะ โอเค
มาบัดนี้พรมา
ยิ้มสวยๆหน่อย
แม่มา